เฮ้ยเพื่อน นายคาใจไหมที่ว่าใน a dusty trip นั้นอ่ะ มันจะมีของอยู่มากมายเลยอะแต่ของในมากมายนั้นเราสามารถขายมันได้อ่ะ แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันมีราคาเท่าไหร่อ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่เพื่อนเราอยากรู้ว่ามันมีราคาเท่าไหร่แม่งจะเยอะเปล่าเราอยากรวยอ่ะไปลองกันเลยวะ
เฮ้ย น่าว่ะ น่าไปลองว่ะ
ไปดิเพื่อน
Let's go และตอนนี้เราก็อยู่กันใน a dusty trip กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งคอนเทนต์นี้นะครับ สร้างมาจากความคาใจล้วนๆนะครับผมที่ว่าของในเกมนั้นนะฮะ มันจะแบบราคามูลค่ามันเท่าไหร่กันนะ ตอนนี้เราก็มาดูกันนะครับผมว่ามันมีมูลค่าเท่าไหร่ปะเพื่อนเจอ
ไปกันดีกว่า
let's go ไปโอเคเราเข้าเกมมาแล้วนะ
ของในเกมมันมีกี่ชิ้นวะ
ไม่รู้อ่ะ เอาด้านหลังมาหน่อยอ่ะ ไอที่มันใส่ด้านหลังในรถอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
น่าอยู่ข้างๆอ่ะ อยู่ข้างขวาของเราอ่ะ
นั่นล่ะ
ข้างขวาของเราอ่ะ
อันนี้เหรอเพื่อนประตูเนี่ยนะ
ไม่ใช่
นี่ปะไอ้ฝาปิดจั
ฝาปิดมันจะขายได้เหรอวะ
ง ได้เชื่อเราสิ
อย่างนั้นเราลองเอาถังนี้ไปแล้วกัน
เราว่าวิทยุน่าจะขายได้ดีเลย ยังไงบ้างเพื่อนเจอบ้านไหม
ไม่เลยเพี้ย
โอ้ย
นั่นไงเสาสิริมงคล
เฮ้
คือสิ่งที่พวกลือเรียกว่าสิริมงคล
เอาสอนสิริมงคลนะเนี่ย
อาหารเราไม่น่าจะเอ้ย
นี่ไง เพื่อนเรามาแล้ว
ไอหอยหลอด
ไปตัดตัดตัด ไปไป เฮ้ยเพื่อนมันจะ ตายหนึ่งเพื่อน
สรุปใครจะตายเนี่ย
โอ้
โ
มาดิมาดิเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ้โห ชิบหายแล้ว
มาดิ อย่าเข้ามานะเอ้ยโอ้ยไม่นะเพื่อน
ไม่ ไอเมื่อกี้นะฮะเพื่อนก็โชว์กายกรรมเยอะไปหน่อยนะครับผม
ไอ้ คาตานะเรา ของใหม่เลยเพื่อน
เจอสักบ้านก็ดี ปะเถอะ
แล้ว ยังไม่เจอเลยอะดิ เฮ้ยทางซ้ายเลยอะเพื่อนเฮ้ยขวาขวา พี่ว่ามีอะไรเปล่า
ไปเอาแล้วก็ รีบวิ่งดีกว่า ฝากเก็บมาด้วยกำลังรอให้อยู่
เราเอาไดนาไมต์มาระเบิดเลยไหม
เอาเลยเพื่อนกดเลย
พร้อมไหมเพื่อนเฮ้ยพอเฮ้ยเพื่อนอุกกาบาต้
อู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุกกาบาตเพื่อน
โอ้
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
โอ้ตราบใดที่เราไม่ไปตรงนั้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะเพื่อน
มันคืออัปเดตใหม่ มาช่วยก่อน
เฮ้ย
มาช่วยก่อน
พร้อมนะเพื่อน
เอาเลย
เอ้ย เพื่อน เอ้าไม่น่ามีอะไรขายเลย
มันควรไปนานแล้ว
วิเหรียญ
เนี่ยนี่
ปืนพกสองกระบอกเลยเพื่อน มาดิ
อย่างนั้นนายยิงตรงนั้นเรายิงตรงนี้เฮ้ยแจกันหน้าขายหน้าขายแจกันหน้าขายแจกันอะ
เก็บแจกกันไว้เก็บแจกกันไว้ น่าจะมีราคาอยู่
ให้หิวก็สิกินนะ
เราไปดูมาเห็นว่ามันได้เยอะอยู่ไม่ใช่หรอ
คิดว่าหม้อนี่ขายได้ไหม <laughs> คิดว่าใบเลื่อยนี่น่าจะมีผลดี
ไปเลยเพื่อนเราต้องไปหาร้านขายของอะเราต้องลองขายแล้วบ้างละนี่มัน
ที่ขนของ
อะไร ขอลองลงไปเช็คหน่อยแล้วกัน
โอ้โหไปอยู่
เฮ้ย
จะเปลี่ยนจริงเหรอมันคงมันไม่เท่นะ
มันใช้ล้อสองอันเลยเหรอเพื่อน
ไม่อะไม่เอาอะ
มันติดอีกได้ไหมเพื่อนไม่ได้แล้วเหรอ
รถเราไม่เท่
ไปกันดีกว่า เฮ้ยข้างหน้าอะไรอ่ะเพื่อน เฮ้ยหรือว่า
ช็อป
ชอบ
โอเคนะผมของก็มีประมาณนี้แหละเรามาขายกันดูนะว่ามันจะมีอะไรบ้างลุงอันนี้คือ
เอาดูละ ถังน้ำป่ะ
ถังน้ำบ้านเราอันนี้เป็นสมบัติจาก มี
อายุยังแสง
เป็น
อายุยังแสงอายุ ยังแสง
แสน มีคุณค่าทางจิตใจอะไร
กี่บาทกี่บาท
ลุง ผมว่ามันแปลกๆนะลุงเฮ้ยไปเอาของเลยอันนี้ขายได้1 บาทอันนี้2 บาท อันละบาทเลย3 บาท
เออ เราเก็บเองเพื่อนไม่ต้องนายไม่ต้องเก็บ
1 2 เดี๋ยว
เอาแล้วอีกบาทนึงอ่ะลุงเหลี่ยมหมอ
เฮ้ยลุงบีด
เฮ้ย เราขอลองหน่อยแล้วกันไอ้เชือกจากนี้เห็นมานานละ น่าจะสัก20 บาท กี่บาทนะ
ขอดูอันนี้หน่อย โอเคราคาไม่ต่างกันเลย ฮะ ขึ้น2 บาทแต่คิงให้มา1 บาท ลุง
เราว่าล้อหินแต่ก่อนแม่งราคาสูง
คิดว่าแจกันนี้ขายได้เท่าไหร่วะ
เราว่าไอ้นี่เจอกันสักประมาณ
1 บาทเพื่อนนายกดทีเดียวนายก็รู้เรื่อง
ไงเนี่ย เอาไงเอาตังค์มานี่ตังค์ก่อน
เอาเฮ้ยได้ตังค์เฉยเดี๋ยวดีพุ่งมาไหนนี่มี โอเคพี่น้อง
เราอยากถ้าเราขายปืนนี้จะเป็นยังไง
เพื่อนเราไม่แนะนำนะ
เราอยากรู้ว่ามันขายได้ปะ
มันไม่ได้เพื่อน
โอ้ ย ตาย
เรามาหาของขายไม่ใช่เหรอไม่ใช่เรามาตายนะ
เราขอโทษเพื่อนเมื่อกี้เรา เอ่ม ไม่มีอะไรหรอกเพื่อนไปหาของกันต่อดีกว่า
โอเค
บ้านจมดินเหรอ ไป บ้านนี้น่าจะต้องมีของอะไรดีๆ
มองผ่านกระจกดีกว่า Skibidi
ได้ Skibidi มานะครับทุกคน มีบ้านด้วย2 จุด
เอ้ย
ง่าย เอากู้สถานการณ์กลับมาแล้วแปลงยักษ์ ทำอะไรได้วะ
เฮ้ยโลเราจะเอาของไว้ข้างนอกนะเพื่อนเผื่อ หม้อน้ำไหม
โอ้ย
เพื่อนนายไปเอาของข้างในหน่อย นาน
โอ้ย อะไรเนี่ย
เอเรียน นายเป็นเอเรียนเอเรียนบนหัวนายไง
เราเป็นอะไร
จำลองการเป็นอย่ากดคลิกเยอะล่ะ ประสบปัญหารถวิ่งไม่ไป
มันเกิด ไปดีกว่า
อาหาร
ไม่พวกกูต้องไปหาร้านลุงแดง ไม่งั้นพวกกูจะตาย
ลุงแดงหรืออาจารย์แดงวะแกก็เอง
มันชื่ออาจารย์แดงกระตุกกระชากใจ
กระตุกจิตกระชากใจ
นั้นมัน
ตาลุงแดง
เฮ้ย ลุงแดง มาแล้ว
โอ้ยแล้วแขนกูยืดเป็นลูฟี่เลย
เฮียลุงแดงกูมาถึงแล้ว
ลูฟี่
โอ้ย
โอ้ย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 
ไปเพื่อนลงไป ไป
ชัดดับ
เราอยากขาย Skibidi เป็นอย่างแรกเลย
ลุงวันนี้ผมมี Skibidi มาขายลุงให้ Skibidi 1 บาทวะ มาขายหน่อยโล่คิดว่าโล่มีราคาไหม
มึงคอย เราต้องการลง เรารู้ว่าไอ้น้ำมันดำเนี่ยมันน่าจะได้
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยโล10 บาทเฮ้ย
เอาน้ำมันดำ
กี่บาทอะ
โอ้1 บาท อุ้ย เราว่าโล่ทุกโล่แม่งราคาดีว่ะ
10 บาทเฮ้ย ตอนนี้เราอยากเอาลูกซองยิงหัวลุงแดงละ ไม่ไหวแล้วไอ้เชี่ยแม่งกดราคากูอะ
อย่าเลโรบัส
เป็นไงบ้างเพื่อนเราต้อง ขายหม้อน้ำนี้ละ หม้อน้ำที่เราเก็บมา5 ลิตร เราอยากรู้จังเลยมันได้เท่าไหร่1 บาทโอ้ลีชิต
คิดว่าแปลงนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ
เราว่า20
1 บาท
เรากดดิเพื่อน โอ๊ย เพื่อนเราโดนขาย
แค่กล้วยมันราคา6 บาทเลยเว้ย ไม่เป็นไรนะเพื่อนนายจะอยู่นี้ต่อไปดีๆ โอ้ ผมว่าหลักๆเลยนะคนดู ของที่มันน่าจะขายดีอ่ะ มันมีอยู่ด้วยกันแบบถังแล้วก็ไอ้พวกอุปกรณ์อะไรพวกเนี้ย ปืนแม็กใกล้จะหมดละลองมาขายหน่อยแล้วกัน7 บาทโอ้โหคุ้มค่าแล้วเพื่อนผมก็มองเท่งไปแล้วด้วยน่ามีไว้ไซส์สักเครื่องหนึ่งนะ มันไม่ก็สมควรอะ โอเคนะครับผมว่าใครชอบนะครับผมคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม สาระไม่มีมีแต่สาหร่ายเอาไปนะครับผมสาหร่ายวากาเมะ1 ออเลย <laughs> โอ้ย เขาบอกว่าของอะไรมีมูลค่าครับผม มันก็ลองไปหาดูนะของมูลค่าผมว่ามันหายากมากเลยนะไอของพวกเนี้ยหลักๆอะกับการสรุปครั้งนี้นะครับผม1 Robux